อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นี่ในที่สุดนะครับล็อตใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับกับเจ้าอาบูนะครับ STX คือตัวนี้เป็นล็อตสองแล้วนะครับพอดีล็อตแรกมานี่ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับแป๊บเดียวนี่มันไม่เหลือเลย นะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวรุ่นที่สี่แล้วนะครับสำหรับเจ้า Max STX นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูความสวยกันก่อนนะครับคลิปนี้ตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะดูความหล่อดูความหล่อนะครับ สีจะเป็นสีเทาด้านนะครับหรือสีควันบุหรี่นะครับตรง body จะเป็นสีด้านนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำแบบโหดๆนะครับเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กเหมือนเดิมตีง่ายครับ นี่แล้วก็เป็นแบบรอกทรงเตี้ยนะครับเวลามือคนไทยนะครับมือคนเอเชียจับเนี่ยมันจะพอดีนะครับนะแขนยาวขึ้นนะครับมาพร้อมน็อปแต่งนะครับตีโลโก้อาบูสีส้มโคตรเจ็บตัวนี้นะครับอ่า ไอเดือยตรงนี้นะเดือยตรงนี้มีไว้ทำอะไรครับพี่อ่าเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาบอกแล้วกันนะครับแล้วก็จะบอกวิธีการเปิดฝาข้างด้วยเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปล็อตแรกนะครับหาที่เปิดหาที่เปิดไม่เจอนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูกันนะครับว่าเปิดยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะรีวิวความสวยให้ดูก่อนนะนี่ครับใครที่ชอบรถทรงสปอร์ตนะครับนี่จัดตัวนี้ครับสีด้านนะครับสีควันบุหรี่ด้านนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งสีส้ม นะสวยมากครับโดนๆเลยตัวนี้เดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ลูกปืนสแตนเลสนะครับหกลูกปืนนะครับกันน้ำเค็มนะครับแล้วก็เป็นเกรด Japan นะครับรับรองลื่นหัวแตกเลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนลูกไม่ต้องไปโมลูกปงลูกปืนกันแล้วนะครับใช้อย่างเดียวครับตัวนี้ ตัวนี้ gear ratio อยู่ที่ หกจุดสี่ นะครับ อ่าก็จะเกิดคำถามว่าพี่ รอบ หกจุดสี่ มันเพียงพอต่อการใช้งานไหมทำไมมันไม่เป็นรอบเจ็ดเอางี้นะครับรอบ หกจุดสี่ เนี่ยผมบอกเลยมันเป็นรอบกลางนะครับเป็นรอบที่แบบว่าสามารถใช้เหยื่อได้ครอบคลุมไม่ว่าคุณจะตีกบยางนะครับจะตีกบกระโดดนะครับหรือว่าจะตีเหยื่อปลายางเหยื่อปลากระดี่นะครับมันจะไม่เร็วจนเกินไปนะครับก็แนะนำว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับซื้อครั้งเดียวนะครับ อ่าเอารอบ หกจุดสี่ ไปใช้นะครับ รอบเจ็ดไม่ดีหรือรอบเจ็ดก็ดีครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เอาไปปั่นบัตรเบสนะปั่นพวกเหยื่อใบพัดหรือเหยื่อผิวน้ำนะครับมันก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ นะบางทีเรามาตีหนอนยงหนอนยางนะครับมันต้องหมุนช้าลงนะครับก็ซื้อรอบ หกจุดสี่ ผมว่ามันเป็นรอบกลางๆ ถ้าเราจะไปตีเหยื่อพวกใบพงใบพัดเราก็อาจจะหมุนเร็วขึ้นนิดนึงนะหมุนเร็วขึ้นแค่นิดเดียวครับมันก็เป็นรอบเจ็ดแล้วนะโอเค หมุนแขนหนึ่งรอบนะครับ เก็บสายได้หกสิบสี่เซนนะครับพลังเบรกอยู่ที่สิบห้าปอนด์หรือประมาณ หกจุดแปด กิโลนะครับ ฉะนั้นหายห่วง อ่ามาต่อกันนะครับพอดีตะกี้ลูกค้าเข้าอ่าน้ำหนักตัวรอกนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบกรัม คือถ้าถามว่ามันหนักไหมนะครับมันก็ไม่หนักนะครับแต่บอกว่าบอกก็มันก็ไม่ได้เบาที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ของไดว่านะครับพวกตระกูลอัลฟาเบาที่สุดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งมันต่างกัน สิบกรัมยี่สิบกรัมแต่ราคามันต่างกันประมาณ ห้าหกพัน บาทก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะครอบคลุม ก็คือสมราคาแล้วกันนะสมราคาครับเน้นใช้งานลุยๆนะครับจุสาย พี อี สอง อ๋อเดี๋ยวนะครับจุสาย พี อี สอง นะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่เห็นตัวมันเล็กๆอย่างนี้นี่จุ พี อี สอง ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พี อี สาม อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะส่วนตัวนี้นะครับบางคนเอาไป light jig นะครับเอาไป light jig นะครับก็จุ พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็เกือบเกือบสองร้อยนะครับอยู่ที่ยี่ห้อสายด้วยฉะนั้นตัวนี้เลยเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะครอบคลุมครับที่ที่ล็อตแรกไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมามันแป๊บเดียวมันหมดเลยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับอันนี้ผมได้ล็อตสองมาก็ซ้ายขวาอย่างละสิบตัว นะซ้ายขวาอย่างละสิบตัวครับราคาก็อยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับเป็น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับนี่ สีดำด้านครับโหดๆนะครับมาพร้อมกับน็อปสีส้มก็คือเด่นนะครับถือไปก็เด่นนะครับมาแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงไอ้ตรงนี้นะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับแล้วเวลาเราจะเปิดฝาข้างรอกเนี่ยเราจะเปิดกันยังไงนะครับเพราะว่าถามกันมาเยอะมากเลยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับความพิเศษนะครับว่าทำไมตัวนี้มันถึงขายดีแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับ อ่ะมา อี พี หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ